สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมที่เดิมนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมวันนี้ผมก็มีชุดรับแขกนะครับผมเป็นชุดรับแขกอินโดนะครับ ไม้มงคลนะครับก็คือไม้พยุงนะครับ มาให้ลูกค้าได้รับชมรับฟังและก็รับดูนะครับผม ขายด้วยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราก็มาดูกันครับว่าชุดนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ชุดนี้ก็ 1 ชุดมี 8 ชิ้นนะครับผมได้แก่โซฟายาวนะครับ 1 ชิ้นนะครับ เก้าอี้เดี่ยว 4 ชิ้นนะครับ โต๊ะกลาง 1 ชิ้น และก็ตัวข้างนะครับ แบบนี้นะครับ 2 ชิ้นนะครับ ก็เป็น 8 ชิ้นนะครับ โต๊ะกลางไม้ 2 แผ่นนะครับผมนี่ครับ โอ้ยสวยจริง ๆ ชุดนี้สวยจริงๆ ไม่รู้จะหาคำใดมาเปรียบนะครับผม ชุดนี้สวยมากสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ชุดนี้ 95,000 บาทนะครับผมเป็นไม้พยุงก็จะค่อนข้างหายากราคาก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพงนะครับผมราคากำลังดีนะครับ ราคากำลังเหมาะเจาะนะครับผม 95,000 บาท ไปเอาแบบนี้ไปตั้งนะครับ สวยหรูอลังการนะครับผม มีหลายรุ่นหลายราคานะครับผม นี่แล้วก็มีชุดนี้นะครับโอ้โหชุดนี้เป็นชุด Apple นะครับผมเป็นชุด Apple ก็สวยงามนะครับผมสวยงาม ลูกค้าสนใจนะครับ ชุดรับแขกนะครับ มาเที่ยวชมดูที่ร้านนะครับ มีหลายแบบนะครับผมมีแกะสลักมีไม้แผ่นไม้มงคลนะครับผม มีหลายรุ่นนะครับผม ชุดแอปเปิลแบบนี้นะครับ 8 ชิ้นเหมือนกันนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่48,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาอยู่ที่ 48,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม มีไม้ชิงชันนะครับผมไม้ชิงชัน ไม้มะค่านะครับผมไม้มะค่า แล้วก็ไม้ชิงชันนะครับผม อันนี้เป็นแขนโค้งนะครับ ไม้ชิงชันนะครับผม โอ้โห อยู่ข้างถนนนะครับ เสียงรถจะค่อนข้างดังนิดนึงนะครับ แล้วก็ไม้พยุงนะครับ ตัวนี้เป็นพระเอกของเราเลยนะครับผม พระเอกของร้านณตอนนี้เลยนะครับผม นี่สวยมากนะครับ ใครหาอยู่นะครับผม สวยมากๆเลย แล้วก็โอ้โห มีไม้มะค่านะครับผม ไม้มะค่าก็จะเป็นพวกไม้แผ่นเดียวนะครับ สังเกตนะครับของที่ร้านเรานะครับ จะมีแต่ไม้ชั้นนำทั้งนั้น มีแต่ไม้ชั้นนำนะครับ ไม้เศรษฐกิจไม้ชั้นนำไม้ที่นิยมในประเทศเรานะครับ ผมก็ไม้ประดู่ไม้มะค่าไม้พยุงไม้ชิงชันไม้สักอะไรพวกนี้นะครับ ผมเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ นี่ครับแล้วก็มีแบบนี้นะครับ ผมเป็นชุดนี้นะครับ โอ้โหสวยมากนะครับ ผม สวยมากสวยมากเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ไม้มะค่านะครับ ผม และก็ชุดนี้ให้ชมนะครับ ชุดนี้ให้ชม เพราะว่าชุดนี้ขายไปแล้วนะครับ ผมชุดนี้ขายไปแล้ว ชุดรับแขกมีหลายชุดมากนะครับ ผมมีหลายชุดมากเดี๋ยวผมพาไปดูอีกนะครับ ผม มีหลายชุดมากๆ ก็ น่าสนอกสนใจนะครับ หลายชุดนะครับผม นี่ครับท่านที่ชื่นชอบไม้แผ่นนะครับผม โซฟานะครับ ไม้มะค่านะครับ แบบนี้เราก็มีนะครับผมเป็นพวกโซฟาไม้แผ่นเดียวนะครับ และก็โอ้โหโต๊ะไม้มงคลอีกแล้วครับ โต๊ะไม้มงคลอีกแล้วนะครับผมโต๊ะไม้มงคลอีกแล้ว สีเงาสีด้านนะครับ และก็พวกตั่งนะครับผมตั่งไม้แผ่นเดียวนะครับ เพียบเลยนะครับผมเพียบเลยนะครับ เตรียมไว้ให้ลูกค้าได้มาเลือกซื้อเลือกหากันที่ร้านของเรานะครับ ที่ร้านของเรานะครับผม นี่ครับแล้วเป็นโต๊ะอาหารนะครับ ไม้ชิงชันนะครับ โอ้โห โต๊ะอาหารไม้มะค่านะครับ ผมไม้มะค่านะครับ ชอบแบบไหนก็เรียนเชิญนะครับ ผมที่ร้านนะครับ ผมที่ร้านเรา นี่ครับ เห็นอะไรก็อยากจะถ่ายโชว์ไปหมดเลยนะครับผมเพราะของสวยๆทั้งนั้นเลย ตัวนี้ก็เพิ่งออกมานะครับ ตัวนี้เพิ่งทำออกมานะครับผมไม้แผ่นเดียวนะครับ ไม้มะค่านะครับผมเป็นไม้มะค่าไม้แผ่นเดียวนะครับ ดูครับ ดูหน้าโต๊ะนะครับผม นี่ครับหน้าโต๊ะนะครับ ไม้แผ่นเดียวนะครับผม สวยมากนะครับ ยาว 2 เมตร กว้าง 95 เซนติเมตรนะครับ ขาประชุมนะครับผมตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 33,000 บาทนะครับ เป็นไม้แผ่นเดียวเลยนะครับผมแผ่นเดียวแบบนี้เลย ยาว 2 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีประเภทแบบยาว 2 เมตร 40 หรือว่ายาว 3 เมตรแบบนี้นะครับผมโอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับผมลูกค้าท่านที่สนอกสนใจนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม นี่ครับดำๆแบบนี้ชอบไหมครับผมชอบไหมครับ อันนี้ไม้มงคลนะครับผมไม้มงคลโอ้โหนี่ครับ ดูลายนะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องมาเห็นต้องมาดูเองนะครับ ต้องมาเห็นกับตานะครับ ต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในร้านเรานะครับผม โอ้โห โอเคครับ สวัสดีครับผม